สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับผมพามาเบิ่งที่ดินเด้อพี่น้องเด้อ เป็นที่ดินติดถนนใหญ่ร้อยเอ็ด-อาจสามารถ หน้ากว้าง 80 เมตร เป็นที่ดินถมแล้วมีหนองน้ำหนึ่งหนอง มีพร้อมสิ่งปลูกสร้างอยู่ในที่ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินห่างจากตัวอาจสามารถอยู่ประมาณ 9 กิโล อยู่บ้านยางเฌอ ตำบลขี้เหล็ก อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าพี่น้องสนใจที่ดินแปลงนี้ พี่น้องก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ที่ดินแปลงนี้ไฟฟ้าพร้อม อยู่ใกล้หมู่บ้าน มีเพื่อนบ้าน บ่เปลี่ยว บ่เปลี่ยวปานใด ถ้าพี่น้องมักหรือพี่น้องสนใจ ก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่ดินแปลงนี้ตั้งขายไว้ที่ราคาไร่ละ 480,000 บาทถ้วน ราคานี้ก็สามารถต่อรองได้ ผู้ซื้อออกค่าโอนเองนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0825191921 ฝากไว้ในใจพี่น้องนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ